สวัสดีครับ วันนี้ช่องจิ๋ตเที่ยวกิน พาเพื่อนๆมาเยี่ยมชมความอลังการวัดร่องขุ่นอาจารย์เฉลิมชัยที่จังหวัดเชียงรายนะครับ นี่ครับความอลังการของวัดร่องขุ่นครับ นานๆผ่านมาแวะทีครับ มาทุกปีปีนี้ก็เลยแวะเข้ามาถ่ายให้ดูเรียกให้น้อยว่า อาจารย์อัปเดตไปถึงไหนแล้วครับ ตอนนี้อลังการมากเลยครับ ใครได้ผ่านไปผ่านมาเชียงรายก็อย่าลืมแวะนะครับ ก่อนจะเข้าเชียงรายก่อนจะเข้าเมืองเชียงรายก็แวะเที่ยววัดร่องขุ่นอาจารย์เฉลิมชัยก่อนนะครับ ที่ถ่ายรูปสวยๆเยอะแยะ มากเลยครับตอนนี้ เพราะว่าอาจารย์ตั้งไปเรื่อยๆครับ สวยมาก มาทุกปีเปลี่ยนทุกปีครับ ใครได้มาเชียงรายก็อย่าลืม แวะถ่ายรูปถ่ายรูปทางตรงทางเข้ากันนะครับ เพราะว่าที่นี่จะมีทั้งที่ท่องเที่ยวและก็มีร้านอาหารอยู่รอบๆวัดเต็มไปหมดนะครับ ก่อนจะเข้าเมืองเชียงรายก็แวะ เที่ยววัดอาจารย์เฉลิมชัยกันนะครับสวัสดีครับ เดี๋ยวปีหน้าเจอกันใหม่ครับ